สวัสดีครับ วันนี้นะครับได้เอารถเข้าใหม่มาให้ชมกันอีกแล้วนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยเป็นยี่ห้อยอดนิยมนะครับ ก็คือคันที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยแหละครับ เป็นคันนี้เลยนะครับ เห็นกุญแจก็ต้องรู้แล้วใช่ไหมล่ะครับ ก็คือ Fortuner TRD นะครับสำหรับคันนี้จะน่าใช้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมพาดูกันเลยดีกว่า เริ่มต้นจากสภาพภายนอกคันนี้นะครับ คันนี้นะครับเป็นรถตัว Fortuner TRD รุ่น สอง นะครับ กันชนหน้าของเขาก็จะตกแต่งสไตล์ TRD นะครับ ริ้วรอยสำหรับคันนี้นะครับ ก็มีบ้างเล็กน้อยครับ รถไม่มีอุบัติเหตุนะครับ รถสวยเดิมๆเลยครับผม คันนี้นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กอัลลอย two-tone นะครับ ขนาด ยี่สิบ นิ้ว เป็นล้อแม็ก TRD แท้นะครับ ตัวนี้ก็จะให้มาเฉพาะตัว TRD นะครับ ถ้าเกิดเป็นรุ่นหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะได้เป็นสีดำล้วน แต่อันนี้ก็จะเป็นสีดำปัดเงานะครับ สภาพก็ยังสวยงามครับ ดูดี สียังเป็นสีเดิมนะครับ คันนี้นี่เพิ่งเข้ามายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ มาดูในส่วนของซุ้มล้อหลังนะครับ สวยงามครับ ไร้ริ้วรอยสนิม ล้อแม็กทั้งสี่ล้อนะครับ ไม่มีรอยขูดขีดนะครับ ให้ชมด้านหลังนะครับ พอเป็นตัว TRD รุ่นสองเนี่ยนะครับ เรื่องกันชนข้างหลังเนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงมานะครับ ให้ดูเท่แล้วก็โฉบเฉี่ยวยิ่งกว่าเดิมนะครับ เราจะมาพร้อมกับสัญลักษณ์ TRD อยู่ข้างหลังบริเวณนี้นะครับ สำหรับสภาพด้านหลังนะครับ ก็มีรอยเล็กน้อยนะครับ เป็นพวกรอยธรรมชาติครับ เวลาขนของขึ้นขนของลง นี่ก็เป็นปกตินะครับ แต่ย้ำนะครับ กันชนเป็นกันชนเดิมแน่นอนสีเดิมเลย สภาพด้านข้างก็ยังสวยงามครับ ถัดมาดูที่ซุ้มล้อฝั่งนี้นะครับ สวยงามนะครับ เลขตัวถังยังเห็นชัดนะครับ ไม่มีการดัดแปลงแก้ไขมาก่อนอย่างแน่นอน ล้อก็สวยงามครับ ไร้ริ้วรอย สำหรับตัว TRD เนี่ย ก็ต้องบอกได้เลยว่าเวลาขับเนี่ยก็จะหนึบกว่าตัวปกตินะครับ ช่วงล่างของเขาเนี่ยเขาก็จะเซตมาสไตล์ TRD โดยเฉพาะครับ โช้คสี่ต้นก็จะเป็นของคายาบ้าปรับจูนโดย TRD นะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับก็เป็น keyless นะครับ สามารถปลดล็อกได้จากการกดปุ่มตรงนี้ ก็สามารถเข้ามาในรถได้อย่างง่ายดายนะครับ เดี๋ยวผมพาสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ปุ่มสตาร์ทนะครับก็เป็นลักษณะเฉพาะนะครับ สัญลักษณ์ TRD แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันที่ห้องเครื่องกันเลยดีกว่า หลังจากเปิดห้องเครื่องมาแล้วนะครับ ก็จะพบว่าห้องเครื่องคันนี้ก็ยังสะอาดอยู่นะครับ เสียงเครื่องก็ยังนิ่ม สำหรับรถคันนี้นะครับ ก็ยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดแปด ลิตร รหัส วัน จี ดี เอฟ ที วี นะครับ เป็นเครื่องยนต์ วี เอ็น Turbo ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้ากันเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูที่สภาพของส่วนต่างๆนะครับ เริ่มต้นกันที่หัวน็อตฝากระโปรงนะครับ ตรงนี้นะครับก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิม ตาสัญลักษณ์โตโยต้า สวยงามครับ ปกติดี ใต้ฝากระโปรงไร้ริ้วรอยซ่อมนะครับ รูต่างๆก็ยังคมอยู่นะครับ ไม่มีรอยเปื้อนสีนะครับ สติกเกอร์ใสยังอยู่นะครับ สติกเกอร์ข้อควรระวังก็ยังอยู่นะครับ รอยสปอตครบครับผม ตรงนี้ก็ยังเดิมเช่นกันนะครับ ถัดมาในส่วนของแก้มนะครับ ด้านข้าง เรียบเนียนนะครับ คันนี้แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนไปนะครับ มาดูในส่วนของคานหน้านะครับ คานหน้าก็ยังสวยใสไร้ริ้วรอยนะครับ ไม่มีรอยถอดซ่อมแน่นอนครับ การันตี สติ๊กเกอร์โตโยต้า มอกก็ยังอยู่นะครับ และแผ่นเพจก็ยังเรียบเนียนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวถัดไปเราจะพาเปิดประตูไปดูนะครับ เดี๋ยวนุ้จะเริ่มกันที่ประตูด้านหน้าเช่นเคยนะครับ หลังจากเปิดออกมาแล้วก็พาสำรวจ ขอบต่างๆนะครับ หัวน็อตไม่มีรอยขยับนะครับ เราลองมาแงะกันดูเลยดีกว่าครับ โอ้โห อยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับ ไร้ริ้วรอยการซ่อมครับผม สำหรับด้านนี้ถือว่าผ่านนะครับ มาดูกันที่ประตูดีกว่า หัวน็อตบริเวณกรยังไม่มีรอยขยับนะครับ รอยสปอตประตูยังเดิมนะครับ ขอบยางก็ยังนิ่มนะครับ ถือว่าผ่านครับประตูนี้ ถัดมาที่ประตูหลังกันนะครับ เปิดมาเราก็มาดูที่ซอกประตูกันก่อนเลย เดิมๆครับ ไร้ริ้วรอยการซ่อม แกะให้ดูนะครับ อ่า สวยงามครับ ตรงนี้อยู่ในตำแหน่งเดิมหมดทุกจุดนะครับ รอยสปอตยังอยู่ครบนะครับ ดูที่ประตูนะครับ สวยงามครับ ถัดมาเราจะมาดูที่ฝาท้ายของรถคันนี้นะครับ คันนี้ได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ หากมีกุญแจอยู่กับตัวก็สามารถกดเปิดได้เลย บริเวณด้านท้ายของเขาก็กว้างขวางนะครับ ถ้าหากพับเบาะก็สามารถแขวนไว้ด้านข้างได้ มาดูสภาพกันดีกว่าครับ มีรอยขยับเลย อันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าสภาพยังใหม่มากๆเลยนะครับ ใหม่จริงๆครับ ไร้ริ้วรอยจริงๆเลย กันชนของเขาก็ยังไม่มีรอยถอดเลยนะครับ มาดูที่บริเวณฝากระโปรงนะครับ ฝาท้ายนะครับ สามารถกดปิดได้อย่างง่ายดาย สำหรับรุ่น TRD เขาก็จะได้มีไฟ ส่องสว่าง บริเวณฝาท้ายนะครับ มาให้ เพื่ออำนวยความสะดวกเวลาขนของตอนกลางคืนนะครับ ด้านล่างรถนะครับ ใต้ท้องรถจะเป็นยังไง สวยงามนะครับ ยางอะไหล่ของเขาเนี่ย เรียกได้ว่ายังไม่เคยมีการแตะพื้นมาก่อนเลยด้วยซ้ำครับ ถัดมาเรามาดูในส่วนประตูฝั่งคนขับด้านหลังนะครับ เริ่มที่กลอนประตูกันเลย ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ ไม่มีร่องรอยการแกะนะครับ ผมจะพาแงะตรงนี้ให้ดูนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็ยังเรียบเนียนสวย รอยสปอตทุกจุดก็ยังอยู่นะครับ ไม่มีร่องรอยการตัดต่อดัดแปลงแก้ไขนะครับ มาดูในส่วนของประตูสุดท้ายของเรานะครับ สวยงามครับหัวน็อต ไม่มีร่องรอยการขันมาก่อนนะครับ สติกเกอร์ก็ยังเรียบเนียนสวยนะครับ หลังจากที่พาชมโครงสร้างของรถแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะพาดูภายในห้องโดยสารนะครับ ดูซิว่าคันนี้จะสวยขนาดไหนไปดูกันเลยครับ มาเริ่มกันที่เบาะผู้โดยสารนะครับ คันนี้เป็นการตกแต่งแบบพิเศษนะครับ ของรุ่น TRD ก็จะตกแต่งเป็นทูโทนนะครับ สีแดงสลับดำ บริเวณสีดำก็จะเดินด้ายด้วยสีแดงนะครับ ก็เรียกได้ว่าสวยและดูสปอร์ตสุดๆเลยนะครับ หนังก็คือยังสวยมากนะครับ ยังสมบูรณ์มากเลยครับ สำหรับคันนี้ก็ได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้ามาอีกด้วย บริเวณแผงข้างประตูนะครับ ก็ยังไร้ริ้วรอย กระจกไฟฟ้าออโต้ทั้งสี่บานก็ได้ให้มาด้วยนะครับ สภาพเบาะของฝั่งผู้โดยสารก็ยังใหม่เอี่ยมอยู่นะครับ ไร้ริ้วรอยเช่นกันนะครับ ไม่มีรอยยับรอยขาดนะครับ บริเวณแผงข้างประตูก็ยังสวยงามเช่นกันนะครับ ไร้ริ้วรอย สำหรับการตกแต่งภายในของเขานะครับ ก็จะเป็นทูโทน สีดำสลับแดง บริเวณส่วนที่เป็นสีดำนะครับ ก็จะเดินด้วยด้ายสีแดงทั้งคันเลยครับ เรียกได้ว่าสปอร์ตจริงๆครับ สำหรับรถคันนี้ เบาะแถวที่สองก็ไม่มีช้ำนะครับ รถยังวิ่งน้อยแล้วก็สภาพเนี่ยยังสวยงามนะครับ เจ้าของเก่าก็ใช้แบบทนุถนอมนะครับ ลองดูสภาพกันได้ครับ สวยงามจริงๆครับ ไม่มียับไม่มีย่นนะครับ บริเวณแถวกลางก็จะมีปลั๊กไฟมาให้ด้วยนะครับ ก็สามารถเสียบใช้ไฟฟ้าสะดวกสบายนะครับ ด้วยความที่เป็นรุ่นพิเศษ TRD นะครับ ของเขาก็ได้ให้พรมรอบคันเป็นพรม TRD นะครับ เดี๋ยวเราไปดูแถวสามกันเลยดีกว่า การเข้ามาแถวสามก็ง่ายดายนะครับ เพียงแค่ปลดล็อกบริเวณด้านข้างของเบาะนะครับ เบาะแถวสามนะครับ นุต้องบอกเลยว่ามันยังไม่ช้ำเลยนะครับ สภาพเนี่ยใหม่มากๆเลย ทีนี้เรามาดูที่หน้าปัดกันบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ขึ้นรถมาเราก็จะเห็นหน้าปัดแบบพิเศษนะครับ เป็นแบบเฉพาะของรุ่น TRD นะครับ ก็จะมีลายเคฟลาคาร์บอนอยู่บริเวณตรงกลางเรือนไมล์นะครับ ตกแต่งพิเศษเฉพาะรุ่น TRD นะครับ รถคันนี้นะครับ วิ่งไปเพียงแค่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นเอง ตามที่แสดงให้เห็นนะครับ พวงมาลัยของเขาก็ได้ประดับตกแต่งด้วยคาร์บอนเคฟลานะครับ การควบคุมของเขานะครับ ก็สามารถควบคุม Entertainment ได้จากพวงมาลัยนะครับ เพราะพวงมาลัยของเขาเนี่ยเป็นแบบ Multifunction นะครับ และยังมี Paddle Shift มาให้อีกด้วย คันนี้ก็ได้มาพร้อมกับ Cruise Control นะครับ ระบบหน้าจอของเขานะครับ ก็มาพร้อมกับระบบ Navigator แล้วก็ยังมี Telematics นะครับ ซึ่งเป็นระบบของ Toyota สามารถระบุตำแหน่งได้นะครับ ว่ารถอยู่ไหน มาพร้อมกับเครื่องเสียง เจ บี แอล สิบเอ็ด ตัว เก้า ตำแหน่งนะครับ การปรับอากาศของเขานะครับ ก็มาพร้อมกับระบบปรับอากาศแบบออโต้นะครับ และยังมีระบบปรับอากาศแถวหลังอีกนะครับ บริเวณหัวเกียร์เนี่ยนะครับ ประดับด้วยคาร์บอนเคฟลานะครับ คันนี้นะครับ หากโดยสารเต็มคันนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เพราะว่าระบบปรับอากาศของเขาเนี่ยได้ให้มาทั้งสามแถวเลยนะครับ แล้วต้องบอกเลยว่า Toyota เนี่ยเป็นรถที่แอร์เย็นอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องว่านั่งโดยสารไปเต็มคันแล้วจะร้อนเลยนะครับ เพราะแอร์ของ Toyota เนี่ยเขาจัดเต็มอยู่แล้ว จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวรถคันนี้นะครับ TOYOTA FORTUNER คันนี้เป็นรุ่น Top TRD เครื่อง สองจุดแปด ขับ สอง ครับ ได้เป็นรถอายุเพียงแค่ สอง ปีนิดๆนะครับ แล้วก็เลขไมล์วิ่งน้อยมากๆ สองหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่หารุ่นนี้อยู่นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน วันนี้นะครับ ราคาประหยัดไปเกือบ ห้าแสน บาทนะครับ จากมือหนึ่งป้ายแดง ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ วันนี้เราขายเพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ รถคันนี้สามารถทักเข้ามาขอรายละเอียดได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับ หรือใครที่สะดวกก็อยากให้เข้ามาชมรถคันจริงนะครับ ที่ร้านก็ยังมีบริการไฟแนนซ์อยู่ที่ร้าน แล้วก็ต่างจังหวัดสามารถเซ็นได้ถึงที่นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ทักเข้ามาพูดคุยได้นะครับ หรือว่าสะดวกก็เข้ามาชมคันจริงได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ